เรียนรู้ธรรมะ โลกุตตรธรรมเนี่ยเราจะรู้ชีวิต รู้กรอบของชีวิต ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะมีกรอบอยู่ โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปกระดีกระดากะ เกินนอกกรอบนี้แล้ว โสดาก็มีกรอบหนึ่ง สกิทามีกรอบหนึ่ง อรหันต์มีอีกกรอบหนึ่ง เพราะคุณรู้ตัวเองได้ แต่เออเราอยู่ในกรอบแค่นี้เนาะ สบาย สบายแล้วมีปัจจัยสี่เป็นต้น กับมีบริขารบ้างเครื่องใช้ที่พอใช้วันวันหนึ่งก็โอ้ เครื่องใช้ที่มีใช้ก็ใช้ได้เต็มที่อยู่แล้ว ไม่ขาดไม่เหลืออะไรเลยก็เป็นประโยชน์ นะจะบำเรอใจบ้าง เป็นเครื่องเล่นบ้างอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องเล่นประกอบให้เล่นอยู่แล้ว พอแล้ว หรือไม่เครื่องเล่นอย่างนี้คนไม่ถนัดเลยทำไม่เป็นไอ้เครื่องเล่นพวกนี้ แต่ก็มี นะมีงานมีดินน้ำไฟลมมีกิจอะไรต่ออะไรให้เล่น ให้เราทำ ไอ้เรื่องจะไปเต้นไปดีดไปเล่นไปแย่งชิงเออทำอย่างนี้จะได้เงิน มากขึ้นทำงี้จะได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญมากขึ้นเราก็ มันก็ไม่ไม่ต้องเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญอะไรมาประกอบ ไม่เป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญแต่เป็นของจริง ที่มันเป็นสาระเป็นประโยชน์นี่เออแค่นี้เราก็โอ้วันนี้ก็มีงานเต็มมือ ทำได้สบาย ที่นี่ มีงานให้ทำทุกเวลาแล้วคุณเองคุณจะทำ ใช่ไหม อ่าไม่มีอะไรไปเดินเก็บผักมาให้ครัวก็เหลือแหล่แล้ว เนาะ หรือไม่ก็ไปล้างชามในครัวในอะไร ไม่เยอะไป นะช่วยงานนั้นงานนี้อะไรต่ออะไรไปช่วยแผกช่วย รวบรวมช่วยทำมันโน่นนี่กับคนนี้เพราะของเรามันมีสาธารณะมีงานมีกิจช่วยกันคนละไม้คนละมือตามปฏิภาณปัญญา รู้ว่าตัวอย่าขี้เกียจไม่ขี้เกียจแล้วก็เออช่วยกันทำงานที่มันประกอบเป็นประโยชน์ทั้งนั้น งานไร้ประโยชน์พวกเรา ไม่มี คือมีมีธรรมะกันจริงๆว่า งานงานที่เป็นไม่ใช่งาน กิริยาพฤติการพฤติกรรมที่มัน ไร้ค่าไร้ประโยชน์เป็นโทษด้วยนะนั้น หาได้ยากในกลุ่มสังคมอย่างสังคมเราเนี่ย ใช่ไหม หาได้ยาก นี่เราดูออกนะ อ่านพฤติกรรมพฤติการของมนุษยชาติมีกิริยาของมนุษยชาติ อยู่อยู่ยังไง มันกระดุกกระดิกกันยังไง เนี่ยอย่างที่เจ้าเขาเขียนมาเนี่ยมีแขนมีขาข้างนั้นข้างนี้ช่วยแล้วมันก็ไม่ช่วยข้างซ้ายมันไม่ช่วยข้างขวาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จริงๆเนาะมันถนัดขวาเนาะไม่ถนัดซ้าย เออ <laughs> มันก็พูดมาซื่อๆฟังแล้วก็เออเนาะ มันก็จริงอ่ะ แล้วก็ทำไปมันเครื่องขวาเมื่อยเครื่องซ้ายมันก็ไม่รู้จะช่วยเลยเว้ยอะไรเงี้ยเนาะก็ต่อว่าตัวเองอะเนาะ <laughs> เออก็เข้าท่า ดูดูก็น่าเอ็นดูเหมือนเด็กๆอืมแต่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบหรือยังนี่เจ้าเนี่ย เจ็ดสิบสามแล้วเหรอ <laughs> อายุเจ็ดสิบสามแล้ว พูดซื่อๆเหมือนเด็กๆน่าเอ็นดูแล้วก็ชัดเจนในธรรมะนะในสัจธรรม ชัดเจน เนี่ยเรียนรู้สัจธรรมไม่ใช่ไปรู้เรื่องบัญญัติภาษาที่โอ้โหวิจิตรพิสดาร แต่เข้าใจแม้แต่คำว่ากายกายะ ก็ยังไม่รู้สองสภาพนี้รูปนาม จิตเข้าไป รู้ภาษาพยัญชนะเยอะนะ แต่ให้จิตนี่ไปเป็นอย่าง มีประกอบกับกายประกอบกับรูปนอกสองสภาวะแล้วก็จัดการสังขารปรุงแต่งเป็นอภิสังขาร ให้มันรู้จักตัวสำคัญคือตัวที่มันทำให้เรายุ่งตัวให้เราติดยึดมากเรื่องมากความรู้มากโอ้โหเรื่องใหญ่ๆฉะนั้นฉันจะต้องทำงานกับสังคมกว้างขวางงั้น ใหญ่นะกว้างมหาศาลเลยนะ ไม่เสร็จสักทีหนัก โอ้โหงานเยอะกิจเยอะอะไรเยอะ ใครแบกวะ ใครจ้างเองไปแบกวะ ต้องพูดอย่างนี้ ก็เอาเข้ามาที่ตัวเองและจัดการให้ตัวเองเพลาเบาลงสมั่งสิ ไปรู้มากอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไปโอ้โหรับผิดชอบไปหมด ก็เถอะ เก่ง เก่งเก่ง <laughs> นี่คนไม่รู้จักสภาวะความจบของจุดจบของจิตรูปกับนามองค์ประกอบสองสภาวะ อาตมาแค่จบสองสภาวะแล้วก็ทำงานอยู่นี่ก็งานเยอะแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปหาอีก มีให้ ทำงานมีให้อธิบายมีให้ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งทวนไปนั่งรวบรวมอีกนะ อาตมาไม่ต้องอ่ะบางทีก็ข้องใจสงสัยก็เปิดดูพระไตรปิฎกว่าพระเจ้าว่าไงบ้าง เท่านั้นก็พอแล้วหลักฐานมีแล้วไม่ต้องมากต้องมายพึ่งแต่เฉพาะอาตมาพึ่งแต่พระไตรปิฎกอรรถกถาจารย์ก็ไม่พึ่งไม่ได้ไปดูถูกอรรถกถาจารย์นะ อาตมาพึ่งแต่พระไตรปิฎกนี่เหลือพอแล้วไง เข้าใจแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเอารายละเอียดจากอรรถกถาจารย์ ก็อธิบายอยู่เนี่ยไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย ไม่ได้อาตมาไม่ได้รู้มากนะแต่อาตมารู้เนื้อแท้แก่นแท้เนื้อหาสาระก็พูดได้ประโยชน์กันนี่ก็เลยได้แต่คนประโยชน์มา ชาวโศกนี่เป็นคนรู้จักสารัตถะรู้จักประโยชน์รู้จักปรมัตถ์ แล้วก็ฟังรู้เรื่องแล้วมาเอาก็เลยมีจำนวนเนี่ยและไอ้คนที่ไม่รู้จักรู้แต่สมมุติรู้จักตรรกะรู้จักแต่ความรู้มากความรู้เฟื่องฟูไป เยอะ พูดไปแล้วนึกถึงแพรรี่ ไพวัน เดี๋ยวนี้แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้ว รู้มาก ปริญญาเก้านั่นน่ะ ไพวันน่ะ เรียนจบปริญญาปริญญาเอกจบหรือยังไม่รู้จะปริญญาจบปริญญาเอกด้วยว่าไม่รู้ นะ รู้มาก นั่นน่ะแต่งตัวผู้หญิงแล้วเดี๋ยวนี้ สาระอะไรของเขาละชีวิต นั่นโอ้โหนุ่งประตูหาบ <laughs> เขาก็สบายใจเขาก็เป็นสุขนะเขาเขาชอบที่เขาได้ทำพวกนี้กระดุกกระดิกกระแดกแล้วมันสาระอะไรของเขาอะนะ เป็นสาระอะไรคิดดูสิ นั่นน่ะเรียนมาไม่ใช่น้อยเก่งนะอายุยังไม่ถึงสามสิบเดียเนี่ยหรือสามสิบแล้ว ประมาณนั้นน่ะ จบมาหมดแล้วน่ะเรียนอะไรต่ออะไรเก่งเฉลียวฉลาด <laughs> นี่เป็นตัวอย่างให้เรามันก็น่าสงสารนะ น่าสงสารแต่ก็ให้เห็นว่าเนี่ยมนุษย์มนาไร้สาระเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็เออ ก็เป็นตัวตลกให้คนที่เขารู้เห็นเป็นตัวอย่างอะไรอะไร อ่า ก็ <laughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างชนิดหนึ่ง อย่างด็อกเตอร์ทักษิณอย่างงี้ก็ไปจบอาชญาวิทยาก็มาเอาความรู้มาทำซะจนผู้ยี่ผู้ยำจิบหายวายป่วงจนกระทั่งกลายเป็นนักโทษ หนีคุก แล้วก็ยังแสดงตัวเองกลางนะตัวเองแท้ๆนักโทษหนีคุกแท้ๆนะ ทักษิณนะ นี่ไม่ได้หาเรื่องไม่ได้ใส่ความเลยนะยังมีอีกหลายคดีด้วย เข้ามาที่เขาจะได้ว่าความตัดสิน คดีอื่นๆอีกจะได้เป็นนักโทษอีกกี่ปี อดีตตัดสินไปแล้วนี่ก็เป็นนักโทษแท้ๆแล้ว หนีคุก มาอีกจะได้โทษอีกแน่นอน จึงไม่กล้าเข้ามา จบอาชญาวิทยาด็อกเตอร์ ไร้สาระแท้ๆเลยทำโทษทำภัย ก็ไปหลงไอ้เงินทองนะใช้โกงไปมหาศาลแล้วก็สบาย คุณรู้ไหมคุณสบายในคุณกิเลสคุณยิ่งหนาคุณเสพสุข คุณหลงอำนาจหลงอำนาจเงิน คุณจะจมกับไปความหลงมันติดยึดมันอีกกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติคุณทักษิณเอ๋ย คุณไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความโง่ มันเป็นอวิชชามันเป็นความหลงที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณ ยิ่งไปนึกว่ามันมีโอ้โห มันเป็นที่พึ่งอันเกษมของเราไม่ว่าอำนาจเงินไม่ว่าอำนาจแห่งอำนาจ นะไม่ว่าอะไรที่เป็นโลกธรรมต่างๆนี่ เต็มหูเต็มหัวไปหมด อาตมาเห็นแล้วสงสารเลยโอ้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะ ตื่นจะฟื้นขึ้นมานี่ก็เป็นตัวอย่างของคนจริงที่หยิบขึ้นมา ไม่ได้มาพูดถึงอย่างกระหน่ำย่ำยีอะไรหรอก พูดไปเป็นตัวอย่าง เอามาเป็นตัวอย่างเพื่อจะใช้ศึกษา หยิบขึ้นมามาพูดถึง ขยายความอธิบายพฤติการพฤติกรรมของคน เกิดมาจากตัวจิตเป็นประธาน จิตตัวนั้นนะมีตัวกิเลสเรียกตัวรู้หรือไม่รู้หรือเขารู้อย่างไรเขาตัวนั้นก็บัญชาการเขา ให้เขามีพฤติการพฤติกรรมของตัวเองออกมาในโลกอย่างที่เห็นเห็นอย่างที่เป็นเป็นกัน นะ เพราะความตรัสรู้ของพระเจ้าถึงจิตเป็นประธานสิ่งทั้งปวงเนี่ย สุดยอดแล้วจบแล้วความรู้ในประดาความรู้ที่อาตมาสรุปแล้วสรุปอีกไม่รู้กี่ทีแล้ว ว่าความรู้ทั้งหลายแหล่นั้นมีความรู้สารพัดแง่สารพัดประเด็นสารพัดแยกไปเป็นวิชาต่างๆวิชาประดเยอะแยะ พระพุทธเจ้าก็เห็นสำคัญวิชาเดียว วิชาที่เป็นโลกุตระ รู้จักโลกรู้ทันโลกอยู่เหนือโลกซะจบโลกเลย จบแล้วคุณจะเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกก็ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น สลายอัตตาอัตภาพไปเป็นอนัตตาไปเป็นดินน้ำไฟลมไปได้เลยเลยจบแล้ว คุณจะอยู่อีกจนกระทั่งเป็นคนสุดยอดเป็นพระพุทธเจ้าอีกทีก็เชิญไม่มีปัญหาอะไรนี่ อย่างอาตมานี่ตั้งใจจะอยู่อยู่อาตมาก็ทำ